ต้นบักหุ่งครับพี่น้อง อยากให้ต้นเตี้ยครับผม บ่อยากให้ต้นยาวๆ ต้นสูงๆ ครับ สิเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้อง แบบนี้ครับผม สิเฮ็ดจั่งใดมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง เนี่ยต้นแบบนี้ครับ ต้นน้อยๆ แบบนี้ครับพี่น้อง ประมาณจักคืบหนึ่งหรือคืบกว่าๆ ประมาณนี้ครับ พวกใบทางล่างแบบนี้ครับ เด็ดออกเลยครับผม เดี๋ยวเขาก็เกิดใหม่ครับ ให้พี่น้องล้มต้นมาแบบนี้เด้อครับ ล้มต้นมาแบบนี้ครับผม เสียบไม้ไว้ก่อนครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ เสียบลงไปแล้วครับ ล้มมาแบบนี้ครับผม หาเชือกฟางมามัดเลยครับ แบบนี้เลยครับผม แล้วสิเฮ็ดให้ต้นบักหุ่งต้นเตี้ยๆ น้อยๆ ครับ บ่สูง ที่สำคัญลูกดกพร้อมครับพี่น้อง จั่งใดก็ลองเอาไปเฮ็ดเอาไปใช้เบิ่งเด้อครับผม ขอบคุณครับ